สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะ พอดียุ่งๆนะครับทำหลายอย่าง แล้วก็ร้อนด้วยนะครับ อ่ะพามาดูข้าวโพดนะครับ อันนี้เดือนครึ่งแล้วนะ40นะครับ40 วันจะข้าวโพด40 วัน ใส่ปุ๋ยไป2 รอบไม่รวมรองพื้นนะครับ อ่ะมาให้ดูนะครับ แปลงเนี้ยแปลงต้นสักนะครับข้าวโพดแปลงต้นสัก มาอัปเดตให้ดูแล้วกัน ประมาณเดือนครึ่งนะครับ ประมาณเดือนครึ่งนะก็จะประมาณนี้นะครับ ปลูกตั้งแต่เกิดเจอร้อนนะครับ มาให้ดูว่าเจอร้อนแล้วเป็นยังไงนะร้อนที่ปลูกมาไม่มีผลนะครับ มีผลเฉพาะตอนขาดน้ำเท่านั้นเอง อย่าให้ขาดน้ำนะครับ อย่าให้ขาดน้ำข้าวโพดขาดน้ำไม่ได้นะครับ หน้าร้อน 3-4 วันเนี่ยเอาละค่อยๆมาใส่ตะล่อมตะล่อมใส่ไปนะครับ เดี๋ยวมันจะงามเองนะครับ ปุ๋ย รอบแรกเนี่ยผมขาดน้ำมาประมาณ 30 วันนะขาดน้ำเพราะอะไร เพราะว่ารอชลประทานมาจกคลองนะครับ หรือปั๊มหรืออะไรออกหมดอะรอแล้วรออีกนะครับ6 วันนะแทนที่ผมจะได้ใส่ประมาณ23 24 วันไม่เกิน25ผมมาใส่32 33 วันนะโหข้าวโพดนี่แบบ แกนไม่รู้จะแกนยังไงละนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ใส่น้ำเสร็จนะครับ ผมก็เลือกใส่ยูเรีย ยูเรียเป็นตัวแก้ปัญหานะครับ พอรอบ2ผมก็ใส่21นะครับ เดี๋ยวรอบ3เนี่ยจะใส่21ประมาณสัก 4-5 ลูกก็พอละนะครับ พอนะรองพื้นไปประมาณสัก 6-7 ลูกนะครับ12 ไร่เนี่ยรองพื้นอินทรีย์นะครับอ่ะมาให้ดูก่อนข้าวโพดก็ถ้าลงไปยืนก็ประมาณเพียงคอนะครับ เห็นอย่างเงี้ยนะเนี่ยคุณดูข้าวโพดนะครับเป็นไงพอได้นะครับ ไม่ได้หวือหวานะครับ เหมือนหน้าฝน แต่ข้าวโพดหน้านี้ ไม่มีคำว่าแกนน้ำนะครับ ไม่มีคำว่าแกนฝนนะฟื้นหมดนะครับ ถ้าเกิดว่ามันได้น้ำอ่ะนะเหมือนกับว่าหน้าฝนเนี่ย ถ้าเราจะทำเนี่ยมันต้องเป็นทำที่มันดินทรายแล้วมันอยู่เนินๆอย่างนั้นนะครับ แต่ช่วงเวลาฝนแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละช่วงแต่ละปีไม่เหมือนกันหรอก หน้าฝนปีนี้ร้อน ปีที่แล้วฝนเยอะ มันก็เป็นปัญหานะครับ เนี่ยข้าวโพดประมาณนี้นะครับ เห็นไหม12 ไร่นะครับ ตอนนี้ผมมีข้าวโพดอยู่ในมือ27นะครับ เดี๋ยวปลูกอีก14ก็เป็น40เท่าไหร่อ่ะ13 44 ไร่นี่แหละนะครับ ปลูกข้าวปลูกข้าวโพดหวานด้วย รวมประมาณ45นะครับ รอบนี้มาดูกันว่า12 ไร่จะได้เท่าไหร่นะครับ ฉีดยาไป5รอบนะครับ1 ถึง 4ใช้คนรอบที่5นี่ใช้โดรนไปเมื่อวันก่อนนะครับ เวลาเราจะฉีดโดรนนะครับยาหนอนฮอร์โมนจับใบเนี่ย เวลาฉีดนะครับ เวลาฉีดนะ ต้องฉีดก่อนให้น้ำนะครับถ้าน้ำหยดไม่เป็นไรนะถ้าน้ำราดเนี่ยต้องฉีดก่อนนะครับเพราะอะไร โดนนะใช้โดรนฉีดนะครับคนฉีดไม่เป็นไรนะครับ ทำไมถึงฉีดยาก่อน ที่เราจะให้น้ำนะครับพอให้น้ำเนี่ยดินมันอ่อนพอลม ของโดรนมันเป่านะครับมันสามารถเอนได้แล้วรากข้างล่างมันจะขาดได้นะครับ มันจะชะงักการเจริญเติบโตเนาะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะ อันนี้พัน789นะครับ789ใบบางหน่อยนะครับเพราะผมปลูกทีมันแล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่เราว่าผมก็ทดลองนะครับฝั่งนู้นก็339ฝั่งนี้789นะมีแค่นี้ครับ2รอบเนี่ย เดือนครึ่งนะครับเดือนครึ่ง เดือนครึ่ง ประมาณนี้นะครับ เอาหญ้าให้อยู่เนี่ยเห็นไหมเอาหญ้าให้อยู่นะครับหญ้าให้อยู่ พยายามเอาหญ้าให้อยู่ให้ได้ ไม่ได้ก็ฉีดซ้ำมันเข้าไปนะครับฉีดซ้ำเข้าไปไม่เป็นไรนะครับจะฉีดกาดหรือจะฉีดเก็บแล้วแต่หญ้า ไม่ใช่แล้วแต่อารมณ์เรานะ ไม่ใช่แล้วแต่อารมณ์เรานะครับ วิธีการที่เราจะแก้ปัญหามันอยู่ที่ว่าข้าวโพดเป็นยังไงนะครับ ถ้ามันขึ้นอยู่กับอารมณ์เรา มันไม่ได้นะครับ สมมติว่าหญ้ามันรกฉีดกาดพอละเดี๋ยวไม่กาดละเดี๋ยวใช้โดรนฉีด มันไม่อยู่ไงครับ พอมันไม่อยู่แล้วใส่ปุ๋ยรอบต่อไปมันไม่ได้นะครับมันไม่กินข้าวโพดไม่กินมันกินไม่ได้หญ้ามันกินก่อน ผลปรากฏว่าข้าวโพดมันเหลืองครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังเนี่ย หญ้ารก เนี่ยดูให้ดูข้าวโพดก่อนนะครับเนี่ย นี่เราเก็บหญ้าเราฉีดหญ้าดีนะครับเราฉีดคุมก่อน ปุ๋ยเหมือนกันครับเขาใส่เยอะกว่าเราอีก เดี๋ยวพามาดูนะครับ พามาดูว่า คำว่าหญ้าเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับเนี่ยบอกเลยว่ามันเหลืองนะมันไม่ได้แกนน้ำนะ หญ้ามันแย่งปุ๋ยนะครับ พอเวลาน้ำให้มาเนี่ยหญ้าก็แย่งกินนะครับจนออกดอกออกโหบอกเลยว่า ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้เลยจริงๆนะครับ คำว่าหญ้าเนี่ยเพราะฉะนั้น ดูและนำไปคิดพิจารณานะครับ แล้วไป เปลี่ยนเป็นวิธีของตัวเองนะครับว่าคุณจะทำยังไง ถูกไหม เราจะไปถ่ายของเขาเยอะนะครับ คุณมาเดินดูไร่ของผมได้นะครับทั้งในทั้งนอกทั้งข้าง หญ้าผมฉีดแล้วนะครับเห็นไหมเริ่มตายแล้วเนี่ย อันนี้เขาหยอดก่อนผมอาทิตย์หนึ่งนะครับเนี่ยอย่าไปถ่ายเขาเยอะ จะโดนด่าได้นะครับ ต้นผมโตกว่าเพราะอะไรนะครับใส่ปุ๋ยน้อยกว่า ปุ๋ย12ไร่นะครับ รองพื้นประมาณ5-6ลูกนะ รอบแรกเนี่ยยูเรียหมดไป6ลูกรอบ2 21 00 6ลูกนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยจะเอาใส่21 5ลูกพอนะครับ เราต้องใส่ดูตามราคาปุ๋ยดูอะไรก็แล้วแต่นะครับ16 8ตอนนี้เกือบพันอ่ะจะซื้อมาทำไมนะครับยูเรียลูกละ700กว่าบาท ปุ๋ยน้ำตาลลูก300กว่าบาทอ่ะถ้ามันใกล้เคียงก็ใช้21อาจจะก็ใช้ยูเรียนะครับ ผมถึงบอกไงครับว่า เราต้องดูนะครับดูสถานการณ์ดูราคาปุ๋ยดูอะไรหลายๆอย่าง สมมติว่าเรา ต้นเราสวยดีทำอะไรดีเนี่ยนะครับเราก็ใส่21ก็ได้21นะครับเหมาะสำหรับ น้ำราดนะถ้าน้ำหยดแล้วน้ำไม่ถึงเนี่ยมันไม่ละลายนะครับ เราก็ต้องดูเอาข้าวโพดเราสมบูรณ์ดีเราใส่21ถ้าเราข้าวโพดเราแกนเราเหลืองเราน็อกน้ำเราใส่ยูเรีย ดูเอานะครับดูต้นเอาไม่ใช่ว่า ต้นงามงามงามใส่อัดยูเรียอัดยูเรียอัดยูเรียมันก็ยิ่งสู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 งต้นมันไม่อวบนะครับต้นมันอวบไม่ทัน มันสูงยืดแล้วออกดอกนะครับมันไม่อวบนะครับมันไม่อ้วนเราไม่ขุนให้มันอ้วนนะเราขุนให้มันผอมสูงอ่ะคุณรับได้ไหมล่ะเวลา ฝักมาก็ฝักก็อยู่บนหัวอย่างเงี้ยแล้วลงมาก็ล้มแล้วคุณรับได้ไหมนะครับเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง หนอนฮอร์โมนเอาให้อยู่นะครับไม่อยู่ก็ฉีดอีก2รอบนะครับ ก็ฉีดอีกรอบหนึ่งนะวันนี้เราฉีดพอวันรุ่งขึ้นมาหนอนไม่อยู่ ก็ตกอีกวันนึงก็ฉีดไปเลยนะครับ ในปริมาณยาที่เท่าเดิมนะครับ มันก็อยู่เลยนะครับรอบนี้หนอนแรงนะ แรงเพราะอะไรนะครับเพราะว่าหนอนผีเสื้อกลางคืนเนี่ยเวลาไข่นะครับ มันอยู่ในอุณหภูมิที่พอเหมาะนะอบอบอ้าวๆอย่างเงี้ย นะ ไข่หนอนมัน ไข่100ฟองก็เกิดประมาณ 80% นะครับ ไข่100ก็เกิด80หนอนเปิด80ตัวนะครับ แต่ถ้าหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยมันอุณหภูมิมันต่ำนะครับมันไม่เหมาะกับการฟักนะ ก็แค่นั้นเองนะครับก็มาให้ดูประมาณนี้อันนี้แปลงต้นสักนะครับเดี๋ยวพาไปดูแปลง ข้างถนนบ้างละแล้วก็แปลงแท้งน้ำบ้างละนะครับเดี๋ยวก็จะเริ่มกลับมาตอนนี้กำลังยุ่งๆนะครับ มันอากาศร้อนมันพลาดไม่ได้เลยครับมันเผลอไม่ได้มันเผลอไม่ได้วันเดียวไม่ได้ป่วยไม่ได้วันเดียวไม่ได้ ผมทำเยอะนะครับ เยอะในสายตาของเรานะครับเพราะว่าเราทำอย่างอื่นด้วยเรามีร้านปุ๋ยเรามีร้านอย่างอื่นนะครับเรามี รับจ้างด้วยนะเรารับจ้างด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันถ้านั่งเฝ้าแต่ข้าวโพดของเราเนี่ยเราจะเอาทุนไหนมาทำนะครับ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย พยายาม อ่านงานให้ออกนะครับอ่านเกมให้ออก แล้วคุณจะรู้นะครับคุณอ่านออกแล้วคุณแก้ปัญหาให้ออกนะครับ คุณจะต้องรู้ว่ามองไปป๊าดเนี่ยข้าวโพดเนี่ยควรจะใส่ควรจะทำอะไรนะครับควรจะฉีดยาหรือใส่ปุ๋ยหรือใส่น้ำนะครับ เนาะ ต้องอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่รู้ดูไปเรื่อยๆครับ โทรมาถามครับไลน์มาถามครับเฟซมาถามครับ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ ต้นทุนสูงนะครับ ต้นทุนเฉลี่ยในการทำข้าวโพดเนี่ย จ้างเลยนะครับ ไม่มีรถเป็นของตัวเองอยู่ที่ 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อไร่นะครับ ค่าน้ำครับค่าน้ำค่าปุ๋ยค่าโน่นค่านี้นะครับ รวมหมดนะ เนี่ย นะครับ ข้างในท่วมหัวไปแล้วนะครับ อันนี้ผมยืนอยู่ข้างบนทางนะครับ เนี่ยทางมันสูงนะ มันก็ดูในคลิปมันต่ำนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวฉีดยาอีกสักหนึ่งรอบนะอีกสัก5 วันเดี๋ยวมาฉีดอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะหว่านปุ๋ยก่อนนะครับหว่านปุ๋ยรอบสุดท้ายหว่านเล่นๆไปเลยนะครับ หว่านสัก5 ลูกนะครับ6 ไร่5-6 ลูกไม่เกินนะครับ หว่านไปเลยครับ ไปที6 แถวอย่างเงี้ยปื๊ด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 เสร็จนะครับ อันนี้ผมให้น้ำก่อนนะครับ ให้น้ำก่อน อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ใครสงสัยยังไงก็สอบถามเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ